สวัสดีครับ ผมนาย CHAYANON สุขเนาวรัตน์นะครับ วันนี้จะมาทำการบ้านครั้งที่ 4 วิชา Basic Circuit and Electronics นะครับ ก็จะใช้ Simulation นะครับ อุปกรณ์ของเรามี Power Supply แล้วก็มีปุ่มนะครับ แล้วก็มี Resistor 2 ตัวนะครับ ตัวแรก 4,700 โอห์ม ตัวที่ 2 3,000 นะครับ 300 โอห์มนะครับ แล้วก็มี NPN Transistor นะครับ แล้วก็มี LED ก็จะเห็นได้ว่า power supply ใช้ 5 โวลต์นะครับ ผมลากสายไฟไปที่เบสบอร์ดแล้วนะครับ ตรงนี้เข้าบวก แล้วก็อันนี้คือลบนะครับ อย่างแรกก็จะเอาปุ่มมาก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็เอาไฟบวกมาที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เอา resistor ตัว 4,700 โอห์มมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา transistor นะครับ มาไว้ตรงที่เดียวกับ resistor นะครับ เข้าตรงขา collector นะครับ จากนั้นก็เอาขาเบสนะครับ มาเชื่อมกับตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มตรงนี้นะครับ จากนั้นขา emitter ก็จะใช้ resistor ตัว 300 โอห์มนะครับ แล้วก็เอา LED มาไว้ตรงต่อจาก resistor นะครับ แล้วก็ลากไฟครับไปที่ขั้วลบ จากนั้นก็กด start ครับ แล้วก็กดปุ่มครับ ก็จะติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอจบการจำลอง Simulator ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ